สวัสดีค่ะพี่ต้อมณหทัยพิจิตรานะคะ ปีนี้นะคะพี่ต้อมก็อายุ 51 แล้วนะคะ มีคนถามพี่ต้อมเยอะมากเลยว่าในวัยที่พี่ต้อม 51 แล้วเนี่ยสุขภาพเป็นยังไงยังแข็งแรงดีอยู่ไหมนะคะ ที่เห็นตอนนี้นะวันนี้นะคะ สุขภาพพี่ต้อมรู้สึกว่าตัวเองแข็งแรงขึ้นนะคะ แต่ว่าที่ผ่านมาเนี่ยพี่ต้อมมีปัญหาสะสมมานะคะ ตั้งแต่อายุประมาณสัก 45 46 47 เนี่ยเริ่มมีปัญหาหนักๆเลยนะคะ ภายในเลยพี่ต้อมจะปวดหัวไมเกรน ปวดตามเนื้อตามตัว ปวดตามข้อต่อต่างๆ ปวดกระดูกนอนไม่หลับเลย จะเป็นคนที่นอนหลับยากมากกลางคืนเนี่ยมันจะมีอาการเหมือนคันข้างในคันยุบยิบยุบยิบเหมือนมีแมลงมาไต่ตามตัว แต่ก็ไม่ได้มีนะคะ เหมือนจะเป็นโรคผิวหนังแต่ก็ไม่เชิง เวลามีประจำเดือนเนี่ยปวดท้องมากๆนะคะ และประจำเดือนก็จะมากระปิดกระปอยแล้วมาไม่ตรงเวลาไม่สม่ำเสมอ มันก็เริ่มมีความเครียดสะสมนะคะ ก็เริ่มมีแบบความรู้สึกเหมือนบ้านหมุน บางทีเนี่ยนั่งๆอยู่เนี่ยเหมือนบ้านมันตีกลับนะคะ ผิวแห้งมาก แห้งจริงๆ แห้งแบบเหมือนกระดาษทรายเลยบางวันถูผิวตัวเองเนี่ยตกกระจายไม่ว่าเราจะพยายามบำรุงแค่ไหนนะคะ แต่มันก็ไม่ช่วย มันน่าจะเป็นปัญหาเรื่องของภายในนะคะพี่ต้อมก็เริ่มศึกษาแล้วว่าฉันเป็นอะไร เราน่าจะเข้าสู่วัยทองนะคะหรือ menopause ทนทรมานประมาณสัก 3 ปีได้นะคะ แล้วก็มาเจอคุณพัฒก็ส่ง VTR ให้ดูว่าพี่ต้อมมีอาการแบบนี้หรือเปล่าอาการทุกอย่างเนี่ยมันเป็นแบบนี้จริง ๆ แสดงว่ามันเป็นปัญหาที่ฮอร์โมนของเราเนี่ยมันเริ่มไม่มีแล้วพูดตรงๆนะคะคอลลาเจนในผิวอะไรทุกอย่างก็เริ่มแย่แล้ว ตอนนั้นผมก็ร่วงมาก คุณพัฒก็ลองส่ง Estella Pro ให้เราทานนะตอนแรกพี่ต้อมก็เข้าไปศึกษาคุณพัฒเหมือนกันไม่ใช่ว่าดู VTR แล้วจะแบบตัดสินใจทานเลยไม่ก็เข้าไปดูงานของคุณพัฒการค้นคว้าลึกๆเข้าไปถึงปัญหาของวัยทองของผู้หญิงนะคะ แล้วก็ตัวนี้ก็มีรางวัลการันตีจากหลาย ๆ ประเทศ ซึ่งทำให้พี่ต้อมเริ่มมั่นใจ เราจะทานอะไรสักตัวเนี่ยเราต้องคิดแล้วคิดอีกพอทานปั๊บเราเห็นเลยว่ามันส่งผลลัพธ์เลยว่าระบบภายในเนี่ยเราดีขึ้น เหมือนว่าตัวนี้นะคะ Estella Pro เนี่ยเขาไปปรับสมดุลภายในร่างกายเราอะมีการนอนหลับพักผ่อนดีขึ้นนะคะ ที่เห็นเลยนะ ทานวันแรกเนี่ยจำได้เลยวันแรกทานตอน3 ทุ่มกว่าพอ4 ทุ่มปั๊บเราง่วงๆทีนี้พอนอนปั๊บเนี่ยมันหลับถึงเช้า หลับแบบไม่ได้ตื่นตอนกลางคืนเหมือนปกติที่เคยเป็นนะมันหลับรวดเดียวถึงเช้า เราก็ตื่นมาก็ happy มากก็รีบโทรหาคุณพัฒน์บอกโอ๊ยเมื่อคืนนี้พี่นอนหลับดีมาก อันนี้มันคือหัวใจเลยนะ คนเราถ้านอนหลับพักผ่อนดีเนี่ยระบบทุกอย่างในร่างกายมันเหมือนจะฟื้นฟู และพอหลังจากนั้นเราทานมาเรื่อยๆเราก็จะรู้ว่าเวลามีประจำเดือนประจำเดือนมาเป็นปกติและมามากมามากเหมือนตอนเราเป็นสาวๆโทษนะคะ คือสีมันเข้มมากๆเรารู้ว่าเราเคยเป็นสาวมาก่อนถูกไหมจากที่เมื่อก่อนมากระปิดกระปอยแห้งๆเป็นประจำเดือนแห้งๆแต่ตอนนี้ไม่มาเยอะจริง ๆ เรารู้เลยว่าเขาไปปรับสมดุลในร่างกายเรานะคะ และเรื่องภายในช่องคลอดเคยแห้งนะตกขาวเยอะอะไรต่างๆ มันไม่มีเลยประทับใจใน Estella Pro นะคะ แล้วก็เพื่อนต้อมเนี่ยมีอยู่คู่หนึ่งที่เขามีปัญหาเรื่องของแบบเขาจะเลิกกัน ก็มาบอกเราบอกว่าเบื่อสามี ฉันเบื่อสามีมากเลย ก็วีนใส่สามีตลอดเวลาทั้งที่สามีไม่ได้ทำอะไรผิดนะคะ เราก็บอกว่าเธอไม่ได้เบื่อสามีหรอกแต่มันน่าจะเป็นเรื่องของฮอร์โมนของเธอเริ่มตกแล้ว นะต้อมก็แนะนำให้เขาลองเอาตัวนี้ไปทานนะคะพอทานเสร็จปั๊บเขาก็รู้สึกว่า เขาก็ชีวิตครอบครัวเขากลับมาดีขึ้นนะคะสุขภาพทางเรื่องของเพศเขาก็กลับมาจากที่ตอนแรกไม่มีอารมณ์เลย แล้วก็พานเบื่อสามีอย่างพี่ต้อมเนี่ยกลับมาเหมือนเป็นสาวอีกครั้งหนึ่งนะเอามาเล่นกีฬาอะไรที่เราไม่เคยเล่นมาเป็นหลายๆปีอย่างเงี้ยเขากลับมาทำนะคะแล้วก็กลับมามีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นออกกำลังกายทุกวันนะคะฝึกโยคะฝึกลมหายใจนะถ้าภายในดีมันส่งผลออกมาถึงภายนอกค่ะเพราะฉะนั้นวันนี้บางทีพี่ต้อมก็อยากมาแบ่งปันนะอยากมาบอกต่อ เพราะว่าเห็นผลลัพธ์จากที่ต้อมทานแล้วตัวเราเนี่ย happy มากๆนะคะก็อยากให้ทุกคนมีความสุขเหมือนที่พี่ต้อมมีค่ะฝากไว้เลยนะคะ Estella Pro นะคะถ้ามีปัญหาเหมือนพี่ต้อมแล้วเนี่ยลองทานดูค่ะเปิดใจ Estella Pro นะคะเข้าไปดูแลสุขภาพภายในของผู้หญิงนะคะแล้วคุณจะรู้ว่าไม่มีคำว่าสายเกินไปทุกอย่างแก้ไขได้ค่ะ